วัสดีค่ะ วันนี้มีลูกค้าจากอำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์นะคะ มาซื้อเครื่องหยอดข้าว หกแถวจานคู่สามถัง ซื้อแบบสามถังนะคะ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะคะที่ผลิตมานะคะสามถังถังหนึ่งไข่ได้ข้าวอยู่ สี่สิบกิโลสามถังก็ร้อยยี่สิบกิโลนะคะ ตัวนี้ ในถังจะมีจานแบบโรยนะคะ ลูกค้าให้ใส่แบบโรยให้นะคะ เราก็แถมจานแบบดำเป็นกอกอไปให้ด้วยค่ะ ตัวนี้ดำเป็นกอกอให้นะคะ
เวลาเมื่อนะบทอดคนมันนะบทอดโยง
อ้าวดูโดยรอบนะคะ ทีนี้ลูกค้ากำลังถอยรถเข้ามานะคะ เพื่อนำขึ้นรถนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้จานนะคะ จานใบขี้เมา
นั่นสติ๊กเกอร์สร้างเลย
จานใบขี้เมานะ ลูกปืนในในขาจานใบขี้เมานี่
ว่ากันของแท้
มีทั้งหมดสี่ลูกนะคะ ข้างละสองลูกนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้
ทีละอย่างครับทีละอย่าง
ใบกบนะคะ ตัวนี้ใบกบค่ะ ตัวนี้กงจักรนะคะ เป็นตัวทำงานนะคะกงจักรตัวนี้เป็นตัวทำงานนะคะ คานนะคะ เป็นคานสองชั้นนะคะ คานสองชั้น ความกว้างของคานก็คือหนึ่งเมตรสามสิบเซนนะคะ จากร่องหนึ่งไปหาร่องหนึ่งเราปรับไว้ที่ยี่สิบนะคะ สามารถปรับได้นะคะ แล้วแต่ลูกค้าอยากได้ขนาดไหนก็ปรับเอานะคะ ตัวนี้นะคะ เราจะแถมสลักไปให้สามตัวนะคะ ใส่สลัก เอาสลักมาใส่นะคะ แถมสลักไปให้สามตัว ไปไปถึงบ้านนะคะ สามารถทำงานได้เลยนะคะ ไม่ต้องไปซื้ออะไรมาเพิ่มเติมนะคะ ทางร้านแถมให้หมดค่ะ ถ้าสนใจก็ทักมาที่เบอร์โทรนะคะ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ หก เก้า เก้า สอง สอง สี่ นะคะ มีของสต็อกไว้มากมายเต็มโกดังนะคะ สั่งปุ๊บสามารถส่งให้ได้ทันที ถ้าไม่มารับเองก็ส่งทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางนะคะ ลูกค้าไม่ต้องไม่ต้องหนักใจว่าของจะไม่ตรงปกนะคะ ของตรงปกแน่นอนค่ะ รีวิวได้รูปแบบไหนของก็จะเป็นแบบนั้นนะคะ ไม่ต้องคิดมากนะคะ สั่งมาได้เลยนะคะ ของสต็อกเต็มโกดังเลยนะคะ สั่งมาปุ๊บก็ส่งให้ได้ทันทีนะคะ ส่งทางไปรษณีย์เก็บเงินปลายทางง่ายๆนะคะ ของไปถึงไปรษณีย์ที่อำเภอที่ลูกค้าอยู่นะคะ ไปรษณีย์เขาก็จะโทรหา เราก็ไปรับของที่ไปรษณีย์แล้วจ่ายเงินที่ไปรษณีย์นะคะ ตัวนี้ลูกค้าอำเภอชุมพลบุรีนะคะ จังหวัดสุรินทร์มารับเองนะคะ มารับเองถึงบ้านนะคะ ถึงถึงถึงโกดังเลยนะคะ ขอบคุณลูกค้ามากนะคะ ที่ไว้วางใจสินค้าร้านของเรามารับถึงที่เลยนะคะ ขอบพระคุณมากนะคะ เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพปลอดภัยนะคะ ร่ำรวยร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมานะคะ ลูกค้า ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ